ลายเส้น B ลายเส้น B C ลายเส้นด้วย อ่ะดู ขึ้นมาขึ้นล็อกเลยล็อกเลยแม่ไม่ฟังเสียงอาจารย์โนไม่ฟังเสียงเลย
เกมเขาเกมของไอ้ปากแดงครับเกมของมงคลเพชรคือคีบแล้วตีครับตลอดใน5
โอ้โห
ยกแต่ว่าคู่ต่อสู้ถ้าแข็งแรงหน่อยไอ้ปากแดงต้องคิดหนักเหมือนกันครับอาจารย์
สมัยก่อนอินทรีน้อยลูกน้องไก่ขันอินทรีน้อยสอธนิกุลต้องปากแดงไอลิเกนะต้องปากแดงนะ โอ้โห
โอ้ยขวางหน้าดีด้วยครับขวางดีนะครับขวางแบบนี้น่าเกลียดแล้วครับน่าเกลียดน่าชังนะครับคู่นี้เป็นการต่อน้ำหนักให้ครับแดงนี่น้ำหนักได้เปรียบนิดนึงครับ38 กิโลกรัมส่วนน้ำเงินนี่39เสียเปรียบนิดนึงครับแต่ว่าต่อฮะ
อาจารย์ อ้น
ครับ
ทางฝั่งน้ำเงินนนทชัยฟ้าไม่ร้องไม่ปล่อยนะ
เอาสิ
ดู ยาวๆดูกันยาวๆ
นนทชัยนี่ตอนนี้หุ่นเขา firm ขึ้นนะครับ
ฟ้าไม่ร้องไม่ปล่อยนะตัวนี้นะ
เหมือนเต่าเลยครับเพราะว่าเขาเป็นเพศมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วครับก่อนแล้วตีก่อนแล้วตียัน5 ยกนะครับจริง10 ยกยังได้ครับนนทชัย
ตัวนี้หายใจทางผิวหนังครับ
เอาละ
หายใจทางผิวหนังครับนนทชัยตัวนี้
10,000 บาท 10,000 บาทเป็นของใครครับนนทชัยล็อกได้แล้วครับล็อกอย่างนี้ไอ้ปากแดงทำยังไงครับคิดหนักเลยครับ
โอ้โห FC ทางพายุศรีสะเกษก็มาเยอะ FC ทางน้ำเงินเนี่ยมหาสารคามพนัญเชิงก็มาเยอะ เพิกสารคามก็มาโอ้โห
ต้นถ้าไม่รับไม่ใช่นนทชัยนนทชัยต้องโดนก่อนครับ
ปลาทูทองมาอยู่พีเคแล้ว
แล้ว เอาละฮะนนทชัยโดนก่อนครับโดนก่อนแล้วแกจะเรียกคืนตอนไหนอันนี้ยังไม่รู้ครับให้แฟนเชียร์กันไปเรื่อยๆ
ค่ายศิษย์หม้อน้ำนี่หลายตัวเป็นดาวรุ่ง ในขณะที่ค่ายศิษย์พ่อน้ำเชิงสิงห์เนวินก็ดังควบคู่กับ
คู่นี้ถือว่าสู้กันสนุกมากท่านผู้ชมต้องดูกันยาวๆครับ มงคลเพชรศิษย์หม้อน้ำจากศรีสะเกษน้ำเงินนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์จากกาฬสินธุ์ครับอาจารย์ตอนนี้กำลังสนุกเลยครับยกที่2ครับอาจารย์ครับ
ถ้าเป็นมะม่วงก็ต้องเป็นมะม่วงคัดเกรดเป็นทุเรียนก็ต้องคัดเกรดมาให้พี่น้องได้บริโภคครับ โอ้โหดูเจ็บยังไงปวดยังไงไม่รู้ สนุกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ครับชายสีเสื้อสิงห์เนวินกาฬสินธุ์แต่ซ้อมอยู่ สิทธิ์พนัญเชิง
เหมือนอาจารย์เรวัตบอกครับฟ้าไม่ร้องไม่ยอมปล่อยจริงครับนนทชัยตอนนี้มันอยู่ที่มงคลเพชรครับเกาะแล้วตีคู่นี้เคยเจอกันมานี่บอกว่าสนุกเหมือนแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
เจอกันมารอบหนึ่งก็โอ้โห
พลิกแตกเลยครับ
ก ว่าจะรู้ผู้แพ้ผู้ชนะ มาผู้แฟนๆก็สนุกถูกใจเลยครับ
เราไม่ต้องไปถามปูมหลังครับเอาถามแค่ว่าวันนี้ครับถามแค่วันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับผลงานออกมาเป็นยังไง ล็อกเหนียวมากครับตอนนี้ทางด้านไอ้ปากแดง มงคลเพชรแกก็ล็อกแน่นเหมือนกันครับล็อกมาล็อกคืนครับ
ก็ถือว่าเป็นมวยสไตล์เดียวกันในยานนท์เข่าเจอเข่าครับ
ครับ
เข่าศรีสะเกษเจอเข่าสารคาม
ว่ากันว่าวันนี้มงคลเพชรจะไม่ยอมเหี่ยวไปเหมือนคราวที่แล้วนะอย่างแน่นอนครับวันนี้มาล็อกมาแกล็อกคืนครับล็อกมาล็อกมาล็อกตีได้ไหมแต่ว่าลูกจุกจิกครับนนทชัยนี่จุกจิกจริงๆครับ
ช่วงเข้าเบรกก็ถือว่าใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับอ้าวล็อกดู ไม่รู้ล่ะไม่สนล่ะ ขอล็อกไว้ก่อนขอตีไว้ก่อนเพราะว่าผมถนัดเข่าผมถนัดเข่า
เอาละครับขอตีใช้พละกำลังครับตีบทไปเรื่อยๆครับตีตามเสียงเชียร์ตีตามเสียงเชียร์หมดยกครับหมดยกหมด เอาล่ะตอนนี้ทางฝั่งน้ำเงินอาจารย์เรวัตได้ข่าวว่ามีเข็มฉีดยาเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ข่าวว่าคุณหมอฉีดยาน้ำเงิน 13,000 บาท โอ้โห มาดูว่าโรคจะดื้อยาไหม
เข็มจะแหลมไหมล่ะ มันคุณหมอนั่งอยู่ตอนนี้เข็มไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยได้ใช้งานมันเลยทู่ แล้วตอนนี้มีการอัดฉีดนะครับอัดฉีดทางด้านนนทชัยครับ
โอ้ดูนี่
13,000
เนี่ยบอกแล้วฟ้าไม่ร้องไม่ปล่อยจันโอ้โหหรือเปล่า เข่าโดยเฉพาะ
แต่ว่านนทชัยก็เตรียมตัวมาดีมากจริงครับ คือแกสู้อยู่แล้วครับสู้ในอ่ะได้เปรียบคือสูงด้วยครับอาจารย์ในวัดสูงแล้ว
ในขณะที่มงคลเพชรก็ไม่ตกใจ
จังหวะ ครับแน่นอน
ไม่ตกใจเลยนะมงคลเพชรเนี่ย
ไม่ตกใจครับ
ตั้งรับเลย
นนทชัยนี่จะตีเข่าอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีอาวุธเสริมด้วยครับ
ต้องมีอาวุธนำ
เพราะว่า ไม่รู้ต้องมีฮะเพราะว่าตอนนี้ดูลักษณะของ มงคลเพชรแกไม่มียุบไม่เห็นเลยครับเล่ากันมาถึง3ยกแล้วแกยังเฉยๆอยู่นะครับยังตีได้สม่ำเสมอ
มีปัญญาตีตีเลยโอ้โหนี่มีปัญญาตีตีเลยนนทชัยบอกแต่เพราะว่าได้ฉีดยา 13,000 จะเป็นผลหรือเปล่า เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ
เอา
เพื่อเป็นกำลังใจสร้างกำลังใจให้กับนักมวยครับ
ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างนั้นกำลังใจเพื่อเด็กๆครับเพื่ออนาคตของชาติ โอ้โหไอ้ปากแดง ไอ้ปากแดงวันนี้เตรียมตัวมาดีจริงครับ ตอนนี้ ไม่กลัวนะครับมีเข่าแลกเข่าสู้ในไล่แขนดีด้วยครับ
นี่คือที่มาของไอ้ปากแดงครับถ้าไม่แดงไม่มีแรงเดินครับ ตี ในขณะที่นนทชัยสู้ทุกเม็ดตลอดเหมือนกันครับไม่ตกใจเหมือนกัน
หมดยกหมดยก
หมดยก 5 ก่อนครับดู ชนเลยครับชนเลยครับ แทงเลยครับโดนเลยครับเนี่ยแม่ เราเคยเห็นพนมทวนขุนเขาทะเลคลั่งสารคาม มาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ โอ้โห แม่ อาจารย์อ้น
สุดยอดแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับมงคลเพชรศิษย์หม้อน้ำจากพายุศรีสะเกษ น้ำเงินนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์จากจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วครับ
ดูการขวางหน้าของมงคลเพชร ดูการขวางหน้า
แกเตรียมตัวมาดีครับอาจารย์เรวัต
ดูการความมีมานะของนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ โอ้โห มา หลากหลายพี่น้องหลากหลายเนี่ย
นนทชัย
นี่คือมรดก
นนทชัยเนี่ยจริงๆ เป็นมวยจากมหาสารคาม แต่ว่าไปซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ โอ้โห
สอบอยู่พนมเชิงอาจารย์
ซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์พนมเชิง
แต่ใช้สีเสื้อสิงห์เนวิน แม่น้ำเลี้ยงดีน้ำเลี้ยงดี แดงก็ธรรมดาที่ไหนครับสิทธิ์หม้อน้ำไม่แกร่งไม่ส่งขึ้นประกวด
อย่ายุบนะ
โอ้โห
ใคร
คู่นี้
ยุบเป็นเรื่องเลยนะครับมวยคู่นี้
ไม่ทราบว่าท่านนายกปุ้ยมีถ้วยรางวัลดูเดือดหรือเปล่า
โอ้ยถ้ามีก็ต้องยกให้คู่นี้นะครับไม่ต้องมารอคู่อื่น
โอ้โห
ถ้าเป็นสอบตคริสโยนนอกจากอำเภอแก้งสนามนางบอกว่าแกให้เลยครับมวยคู่นี้ แหม มวยเล็กๆเนี่ยแกชอบแบบนี้นะครับ
นักมวยทำฟอร์มไว้ โอ้ปีนี้67อ้าวโอ้โหคู่นี้ ดูไม่จืดดูไม่จืดได้คนละทีดีคนละอย่าง
เกมเดิมครับอาจารย์เรวัตเป็นเกมที่ทางด้านนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์จากมหาสารคามเดินชนเดินล็อกเดินชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามงคลเพชรแกไม่ตกใจครับจากพายุศรีสะเกษ
จัดให้คนเห็นจัดให้คน คิดถึงครับ โอ้โหคู่นี้มงคลเพชรหม้อน้ำ นนทชัยสิงห์เนวิน ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย
ผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมต้อมราชภัฏเนี่ยขึ้นรายการทีไรต้องมีชื่อนนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์เพราะแกชกอย่างนี้นะครับเอาใจแฟนคลับเนี่ยนะฮะ
นี่ ชกสนุกถูกใจแฟนมวยด้วย
ก็เป็นเกมที่ทั้งคู่ต้องสร้างผลงานกันต่อ เนื่องจากว่า สู้กันมาตั้งแต่ยกแรกเกมแบบนี้ตลอดครับเราจะดูที่ความชัดเจนดูที่ความหนักหน่วงใครทำให้คู่ต่อสู้นั้น ได้มีเขาเรียกว่า มีอาการบาดเจ็บมากกว่ากันครับ ต้องมีรอบหน้าต้องมีอีกสักรอบนะครับ ยังไม่ถึงฎีกาครับมวยคู่นี้คนแพ้คนชนะก็ยังไม่ถึงฎีกาครับ ยังไงก็ต้องเจอกันอีกแน่นอนครับ
น้ำมันยังเหลือเยอะน้ำมันยังเหลือเยอะซ้อมมาดีด้วยไม่มีหมดไม่มีหมด โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห
วันนี้มงคลเพชรแกมาแบบใหม่ฮะแกมาอาวุธหลากหลายครับ ส่วนทางด้านนนทชัยนี่หน้าเดียวครับมีเข่าแล้วเกาะแล้วตีเกาะแล้วตีเกาะแล้วตี
ฟ้ายังไม่ร้องยังไม่ปล่อยหรอก
<laughs> เต่าใช่ไหมเต่างับใช่ไหมครับ โอ้โหยอมรับเลยครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้
ปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
ครับมีเร่งกองรัวครับอ้าวหมดยกหมดยกหมดยกโอ้ยน่ารักจริงๆครับ นี่ชกกันแทบเป็นแทบตาย ยังต้องก้มกราบยังต้องขอโทษเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาต้องบอกว่าสุดยอดครับมวยคู่นี้เดี๋ยวไปดูคะแนนจากกรรมการอนันตนาทองภูทรรวมไปคะแนนจากด้านล่าง3ท่านแล้วก็ไปที่นักชกมุมแดง มงคลเพชรศิษย์หม้อน้ำ